สวัสดีครับวันนี้อยู่ในเกม Line Rangers วันนี้เราก็จะมาเปิดกาชาตามหาบอสมืดกันอีกแล้วสำหรับ ID นี้บอกเลยว่า เล่นมา บอกเลย 5-6 เดือน จากที่บอสมืดเข้ามาตั้งแต่แรกๆเลยเป็นตัวใหม่ก็คือเปิดไม่ได้เลยมา 6 เดือนแล้วก็คือยังเปิดหาบอสมืดไม่ได้เลยนะสำหรับ ID นี้เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาตามหากันอีกรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วล่ะเปิดทุกตู้ที่มันมาแต่ก็ไม่เคยจะออกไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้หรือเปล่านะต้องได้แหละรอบเนี้ยคือ ID ไม่มีบอสมืดคือเล่นโคตรยากเลยคือแบบโอ้ โดนทีมแบบแค่ใส่บอสมืดมาตัวเดียวอะก็คือแบบโดนตบแล้วอะก็คือแบบแบบโอ้มันสู้ไม่ได้อะนะเดี๋ยวเราวันนี้เราก็จะมาเปิดกันนะวันนี้โอ้โหโหลดนานเลยเพราะว่าเพิ่งเข้าเกมรอบแรกเลย รอโหลดแป๊บนึงก่อนโอเค อุ้ยโหลดนานด้วยโอเคมาละ นี่ก็จะเป็นบอสมืดมากับปู่นาฬิกานะสำหรับตู้มืด ไม่รู้ว่าเราจะสุ่มได้หรือเปล่านี้ก็อยากได้สองตัวเลยแต่อยากได้บอสมืดมากกว่าเพราะว่าเป็นตัว meta มากๆสำหรับตอนนี้ใครไม่มีคือ ID กากนะตอนเนี้ยบอกให้ใครไม่มีบอสมืดนี่คือกากเลย ID โอเคไปเราไปลุยกันก็เตะไว้78ตั๋วไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่าปะโลแรกเรา ลุยกันเลยดีกว่า มาคือจริงคืออยากได้แล้วเปิดมาโอ้โห 6-7 รอบแล้วมั้งไม่ออกเลยอะคือตอนนั้นก็ใช้เพชรเปิดไปก็ไม่มาถ้ารอบนี้ให้มาอีกก็ใจแตกสลายละพเนจรมูลนะตัวแรกเราเปิดมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่เรายังมีตั๋วอยู่เพราะฉะนั้นเรายังมีลุ้นเสมอ มาไหม ถ้ามาจะต้องใช้เพชรเปิดหรือเปล่าถ้าไม่มี มันไม่มีคือมันโอ้โหมันแบบ คือมันสู้ไข่ไม่ได้เลยอะบอสมืดอะจริงนะเว้ยคือถ้าไม่มีอะ ไอดีอย่างต่ำอะคือถ้าแบบไอดีไม่มีบอสมืดอะ โอ้โหรถเข็นไก่กุ๊ก ทำไมมันไม่ออกหน้าตู้เลยอะคือมันออกแบบตัวแบบ8 ดาวเยอะนะแต่มันไม่ออกหน้าตู้เลยวะ ขอบอสมืดตัวเดียวว่าจบเลยคือจบเลยอะ ไอดีคือเกิดเลยอะ เฮ้ย ไม่ใช่ตัวนี้ดิโหมันครูทหารฝึกทหารบาวอะไรอะมันไม่ใช่นะตัวเนี้ย คืออยากได้มากเลยบอสมืดนะมาเฮ้อถ้ามาเดี๋ยวปั้น9 ดาวแม็กคือแบบอัดของเต็มอะ นักสู้ไซมอน คือไม่รู้เป็นอะไรกับบอสมืดไอ้ดีเนี่ยคือเปิดยังไงก็แม่งไม่ออกเลยอะตอนนั้นก็เปิดแบบใช้เพชรไป 2,000 รูบี้ก็ไม่ออกใช้ตั๋วไป200 ใบก็ไม่ออกนะ <laughs> คือแบบหมดคำซีว่าวเลยอะอุ้ยโอ้ฝึกนี่มาอีกแล้วอะไรนี่ อุ้ยทำไมภาพมันจะไม่ออกอีกแล้ววะเฮ้ยคือเกมมันจะไม่ให้กันเลยเออตัว meta ขอร้องเถอะตัวมันก็เปิดปล่อยมานานเลยมันยังแบบอาจจะใกล้ตก meta แล้วก็ไม่รู้เนี่ยอาจจะ ใกล้มีตัวใหม่มาแบบขึ้น meta แทนแล้วเนี่ย คือก็ยังไม่มีเล่นเลยอะตอนเนี้ย โอ้โหคือสู้ใครไม่ได้เลยอะไม่อยู่บอสมืดอะไรอย่างเงี้ยออกมาเป็นโอ้ยดีแดงจิสซิก้า อุ้ยเหลือ30ตัวแล้วว่า38อะไวเหมือนกันเนี่ย ยังไม่ได้เห็นหน้าบอสมืดเลยอะจะหมดแล้วอะตัว ออกมาเป็น โอ้โห เลือดน้ำแข็งแซลลี่ ดูแล้วต้องรัวสัก2รอบไป แวมไพร์เจมไม่ใช่ แล้วต่อไปเป็น โอ้โหขโมยบ่าว เหลือ4โลสุดท้ายแล้ว20ตัว4รอบ โอ้ไม่ได้จริงๆเหรอวะไอ้เหี้ยบอสมืดมันเกลียดอะไรเราวะเนี่ย คือแบบเปิดยังไงก็ไม่ออกเนี่ยตัวละครนี้เป็นตัวที่เปิดยังไงแม่งเปิดยังไงก็ไม่ออกโอ้โหตัวนี้เฮ้ยตัวนี้มัน เก่าไปแล้วอะคือมีแล้วด้วยอะ ตูหน้าตัวสักตัวอะปู่นาฬิกาก็ได้ บอสมืดก็ได้ โอ้โหปีศาจจิ๋วแซลลี่2รอบสุดท้าย ขอร้องเถอะถ้าอย่างน้อยมาคือมันจะได้ปั้นต่อคือไอดีมันจะได้แบบ ไปต่อแบบระยะยาวได้แบบชิวๆเลยอะ อุ้ยคุณออกเลยตัวแบบใหม่ๆนะแต่มันแบบโอ้โหไม่ออกบอสมืดอะรอบสุดท้ายเนี่ย คืออยากเก็บ ไอ้รูบี้ไว้เปิดเกียร์นะแต่อาจจะต้องหาบอสมืดกันหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน โอ้แชมเปญโคนี่ เอาไงดีอะผมไม่รู้ว่ามันแบบเดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าใช้รูบี้มันจะรวมหรือเปล่าอะขอดูก่อน คือมันจะรวมกับอันนี้ใช่ไหม คืออันนี้ผมมีแล้วดีคนที่เมดอะเอาไงดีวะ ยังไงก็ต้องเปิดอะเนาะเพราะมันต้องการแบบ บอสมืดอะเอาตรงแล้วไปเปิดก็เปิดเดี๋ยวลองลั่นสัก 1,000รูบี้แล้วกันไป มาอย่าเอาให้ได้เนี่ยบอสมืดอะมารอบเนี้ย ไปใช้รูบี้ละลุยกันต่อ มาไหม โอ้โหเอาใบแดงมาก่อนเลย โอ้โหแชมเปญบ๊อบ โอ้โหแต่ละตัว อุ้ย โอ้โห เด็กประถม เรียบร้อยโลแรกเราเกลือไปแล้วนะครับสำหรับ300รูบี้เราไปแล้วนะไปรอบที่2เหี้ยคนมันไอดีมันจะไม่ได้จริงๆอะเนาะก็คือแบบ เปิดยังไงมันก็ไม่ออกอะ ไปรัวๆแล้วกันแมวกวัก แมชชีน แรปเตอร์ อุ้ย แต่ละตัวเก่ากึก โอ้โหไปแล้ว600ยังไม่มีวี่แววว่าจะออกเราไปกันต่อเลยละกัน มันต้องได้อะรอบเนี้ย มันต้องได้แล้วว่านักรบผู้กล้า เทพี บอสเคก็มา ขอบอสมืดได้ไหม แม่มดน้อยโคนี่นักสะสมบาว อุ้ยเริ่มหมดเยอะ อุ้ยเราไปกันต่ออะ ไปให้จนกว่าจะได้กล่องไอ้นะกล่องสุ่มไอ้ที่มันการันตีไอ้นั้นอะไปให้ถึงตรงนั้นเลยล่ะ แม่มดน้อย โอ้ยแต่ละตัวโอ้โหหนัก โอ้โหมีลุ้น เหงา กิโมโน ฮิเมะ อุ้ยถามจริงมันจะไม่ออกจริงๆเหรอวะ โอ้บอลมืดขอร้องเถอะ ใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูว่ามันนับรวมกับไอ้นี่ปะ นับรวมกันนี้ด้วยโหรอบสุดท้ายก็ได้นี้แล้วเนี่ยขอร้องเถอะ โอ้คือตอนแรกกะเก็บรูบี้ไว้เปิดเกียร์อะไรแต่มันต้องเอาบอสมืดกันวะคือใครไอดีใครไม่มีเนี่ยมันคือแบบ สู้คนอื่นยากจริงนะสู้คนที่มียากจริงนะบอสมืดอะ ถ้าคนที่มีกับไม่มีคือแม่งเห็นผลแล้ว เงือกน้อยโคนี่ โอ้ โอ้โห ยังไม่ออกอีกเหรอ โอ้โห หมดความหวังนั่งน้ำตาลินปะเนี่ยถามจริง อ่ะเราเปิดให้หมดเลยแล้วกันไปลุย วันนี้มันต้องได้ถ้าไม่ได้คือเกลือจริงอะ แบดมินตันอุ้ยอุ้ยได้ปู่นาฬิกามืดมาแล้วนะปู่นาฬิกาว่าโอเคมาละตัวหนึ่ง ขอได้ไหมบอสอีกตัวหนึ่งอะบอสตัวมันเกิดเลยนะเพื่อน บอสเพื่อน อุ้ยบอสเพื่อน โอ้โหบอสไม่มาแต่โอเคถือว่าได้ปู่นาฬิกามาละโอเคอยู่นะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปสุ่มกล่องนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีงั้น ถ้าจะเปิดให้หมดมันก็เสียดายรูบี้อะกูอุตส่าห์เก็บมาตั้งแบบ8,000อะไรเงี้ย อ่ะสุ่มมาขอให้ได้โคนี่ชุดเมดล้านไปลุย เปิดเลยล้าน โอ้โห ขนาดไอ้นี่ยังเกลือดูดิคิดเอา เกลือจริงว่ะรอบเนี้ยเอาไงดีวะ เอาไงดีเอาไงดี เปิดให้หมดไปเลยไป ก็มาถึงขนาดนี้ละลุยกันเลยละกัน มาหรือเปล่าล่ะ มาไหมล่ะ คลิปนี้ก็เปิดไปยาวๆอะจนกว่ามันจะออกอะ เฮ้ยคือไอดีมันเป็นอะไรกับบอสมืดเนี่ยคือมันไม่ออกเลยนะเนี่ย ไอดีมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นเนี่ย โอ้ยแกะเจ้าสำราญ อันนี้ออกซ้ำสองรอบนะไอ้สเก็ตเนี่ย อ่ะอีกสองรอบสุดท้ายต่อเพชรเรา ถ้าไม่ได้ก็ตามนั้นอะ บางตัวนี่แรงกว่าหน้าตู้อีกนะเนี่ยโหยังออกไปเลย ถามจริง โอ้ยรอบสุดท้ายนะ โอ้เราจะไม่ได้จริงเหรอวะ บอสมืดไอ้เหี้ยกูขอเห็นหน้ามึงหน่อยเถอะ โอ้โหบอส เทพประยุทธ์ โอ้โหนักเวทเจมส์ โอ้โหแดเนียลโอ้โหเจ๋ง